วันนี้คุณวิเชียรจะมาบอกการตรวจสอบเบื้องต้นด้วยตนเองง่ายๆ ผ่าน Global Drug Online หรือ Global D R O ซึ่งเว็บไซต์นี้จะแสดงข้อมูลเกี่ยวกับสถานะของการต้องห้ามสำหรับสารนั้นๆ ภายใต้แต่ละประเภทกีฬา หนึ่ง อันดับแรกเลือกประเทศ โดยคุณวิเชียรแนะนำว่าให้เลือกสหราชอาณาจักร หรือประเทศสหรัฐอเมริกา เนื่องจากว่าเป็นประเทศหลักที่มีการนำเข้ายาในประเทศไทย สอง ต้องอ่านข้อกำหนดและเงื่อนไขโดยละเอียด เลือกยอมรับเงื่อนไขเพื่อดำเนินการต่อ แต่ถ้าเราเลือกกดปุ่มไม่ยอมรับ ท่านก็ไม่สามารถเข้าสู่หน้าจอค้นหาได้ บาย สาม เลือกประเภทผู้ใช้งานและเลือกประเภทกีฬา สี่ ใส่ตัวอักษรอย่างน้อย สี่ ตัวของชื่อผลิตภัณฑ์ หรือส่วนประกอบของผลิตภัณฑ์ แล้วเลือกค้นหา ห้า เลือกดูสถานะบนชื่อผลิตภัณฑ์ หรือส่วนประกอบที่แสดงในหน้าจอว่า ชื่อที่ปรากฏบนระบบฐานข้อมูล Global D R O ตรงกับชื่อบนฉลากผลิตภัณฑ์ หก หน้าจอที่แสดงรายการทั้งหมด ท่านจะเลือกสั่งพิมพ์ จะบันทึกเก็บไว้ หรือให้ส่งมาทางอีเมล เพื่อเก็บไว้เป็นข้อมูลอ้างอิง หากในกรณีที่นักกีฬามีเหตุจำเป็นต้องใช้ยาที่มีส่วนประกอบของสารต้องห้ามเพื่อการรักษา ก็สามารถทำเรื่องขออนุญาตใช้สารต้องห้ามเพื่อการรักษา หรือ ที ยู อี โดยมีขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง แพทย์กรอกข้อมูลการรักษาในแบบฟอร์ม เพื่อให้นักกีฬานำแบบฟอร์ม ที ยู อี พร้อมแนบใบรับรองแพทย์แก่ ดี แคท ภายในเวลาไม่น้อยกว่า สามสิบ วันก่อนการแข่งขันจริง โดยสามารถดาวน์โหลดแบบฟอร์ม ที ยู อี ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี แคท ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช หรือเพียงสแกน คิว อาร์ Code สอง เมื่อ ดี แคท ได้รับเรื่องแล้ว ก็จะทำการส่งต่อให้คณะกรรมการการแพทย์ตรวจพิจารณา และเมื่อผลพิจารณาออกแล้วก็แจ้งผลนั้นต่อนักกีฬาทันที นักกีฬาจะได้รับอนุญาตให้ใช้สารต้องห้ามเพื่อการรักษาก็ต่อเมื่อ หนึ่ง สุขภาพของนักกีฬาจะได้รับผลกระทบหากไม่ได้รับการรักษาด้วยสารนั้น สอง สารต้องห้ามนั้นต้องไม่ได้ส่งเสริมสมรรถภาพร่างกายของนักกีฬามากไปกว่าการทำให้ร่างกายของนักกีฬากลับสู่สภาวะปกติ หรือ สาม ไม่มีทางเลือกในการรักษาอื่นที่สามารถใช้ทดแทนได้